แฟนมวยเฮได้ดูไฟลืมแก่ไทสันโฮลิฟิลด์ return แลกหมัดโปรโมเตอร์มวยเผยแฟนกำปั้นรุ่นเก่าเฮดังๆเตรียมจัดไฟลืมแก่ไทสันโฮลิฟิลด์ return ชกกันในวัยห้าสิบกว่าๆเอ็ดดี้เฮิร์นโปรโมเตอร์มวยดังตั้งข้อสงสัยว่าการอนุญาตให้มฤตยูดำไมค์ไทสันตำนานกำปั้นรุ่นยักษ์ชาวอเมริกันกลับคืนสู่สังเวียนผ้าใบอีกครั้งในวัยห้าสิบสามปีเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามจริยธรรมหรือไม่ไทสันโพสต์วิดีโอฝึกซ้อมทางอินสตาแกรมโดยเขาเปิดเผยว่าจะ comeback กลับมาขึ้นสังเวียนเอ็ดดี้เฮิร์นยอมรับว่าเขาได้รับการทาบทามให้เป็นโปรโมเตอร์จัดไฟขึ้นชกของไทสันแต่ตัวเขาเองรู้สึกกังวลถึงความรับผิดชอบชั่วดีในการรับเงินจัดไฟชกจากนักมวยในวัยห้าสิบกว่าแบบนี้เป็นไปได้ว่าไฟการชกจะเกิดขึ้นแต่ผมรู้สึกว่ามันดูขาดความรับผิดชอบในการให้ตำนานนักชกวัยห้าสิบสามปีกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งมันน่าสนใจที่เขาจะกลับมาชกอีกครั้งในวัยห้าสิบสามแต่มันก็ดูอันตรายมากเช่นกันเราควรให้กำลังใจนักชกที่ดีที่สุดตลอดกาลแบบเขาหรือไม่มีเส้นแบ่งเล็กๆที่ผมต้องข้ามไประหว่างการแข่งขันกีฬาที่แท้จริงกับความบันเทิงที่สร้างเรตติ้งงานของเราคือการสร้างเรตติ้งให้มีคนดูเยอะๆแต่เราก็ต้องพยายามรักษาความถูกต้องเอาไว้ด้วยเอ็ดดี้เฮิร์นเชื่อว่าโอกาสจะได้เห็นไฟลืมแก่ระหว่างอีเวนเดอร์โฮลิฟิลด์ขึ้นชกกับไมค์ไทสันโดยเขาพร้อมจัดทั้งคู่มาประกบมวยกันเป็นหนที่สามหลังเคยเจอกันมาแล้วก่อนหน้านี้สองครั้งนั่นเอง ข่าวที่สองไมกี้กาเซียอยากเป็นนักชกที่ถูกจดจำในยุคนี้ไมกี้กาเซียอดีตแชมป์โลกสี่รุ่นกำลังหาความสำเร็จในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์และหวังที่จะเป็นแชมป์โลกรุ่นที่ห้าเพื่อที่จะได้เป็นที่จดจำผมอยากเป็นที่จดจำไม่ใช่แค่ในฐานะนักชกชาวเม็กซิกันผมอยากถูกจดจำในฐานะหนึ่งในนักชกที่ดีที่สุดในรุ่นนี้และในยุคนี้ไมกี้กาเซียกล่าวไมกี้กาเซียชกไฟล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมากับเจสซี่วากัสและในตอนนั้นเขายังไม่มีชื่อของคู่ชกคนใหม่ซึ่งเขาเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้ชกกับแมนนี่ปาเกียวคงต้องยอมรับว่าในตอนที่ชกในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เขาเป็นนักชกที่หาตัวจับยากและถ้าเขาชกที่รุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ต่อเขาคงจะเป็นตำนานนักชกที่ทุกคนจดจำแต่เมื่อมาชกที่หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์และหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เขากลับสูญเสียภาพลักษณ์ที่ดุดันไปการจะเป็นนักชกที่ถูกจดจำว่าดีที่สุดแค่ชัยชนะหรือการเป็นแชมป์โลกคงจะไม่เพียงพอแต่เขาจะต้องสร้างความประทับใจให้กับแฟนมวยด้วยและถ้าหากว่าเขาไม่สามารถเรียกคือภาพลักษณ์ของเขาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เขาคงจะไม่ถูกจดจำอย่างที่ตั้งใจไว้นั่นเอง ข่าวที่สาม คาซึนาริ ทาคายาม่า อดีตแชมป์โลก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ไอ บี เอฟ ดับเบิลยู บี โอ และ ดับเบิลยู บี เอ ชาวญี่ปุ่น ยื่นหนังสือกับทาง เจ บี ซี เพื่อขอผ่อนปลนยืดระยะเวลาการถูกริบใบอนุญาตการชกมวยอาชีพออกไป จากเมื่อครบอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วเมื่อวานนี้ ก่อนวันเกิดปีที่ สามสิบเจ็ด ของเขา เพียงแค่วันเดียวเท่านั้น โดยระบุว่าเขาไม่สามารถคืนเวทีได้ตามกำหนดในวันที่ สิบ พฤษภาคม เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ซึ่งทาง เจ บี ซี สั่งหยุดกิจกรรมมวยทั้งหมดมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนั่นเอง